สวัสดีค่ะ พบกับช่อง ME Share ในสปอยซีรีส์นิติเวชสาวยอดนักสืบ อี พี เจ็ด ถึง อี พี แปด ถ้าพร้อมแล้วติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ เสี่ยวซ่งเดินทางไปที่ร้านทองของจวงปี้ฝาน เขาเก็บรวบรวมของในร้านไปทั้งหมด โดยเฉพาะเหรียญทองแดงจำนวนมาก หลันเหยียนพาซางเฉิน บัณฑิตที่มีความรู้รอบด้านมาช่วยหาเบาะแส ซางเฉินช่วยไขปริศนาที่ทำให้รถม้าทั้งสี่คันมารวมตัวกันได้ มันเป็นเพราะเสียงจากรถกองที่เสี่ยวซ่งแกะรอยตามจนพบ เสี่ยวซ่งตอบแทนการหาเบาะแสนี้แก่หลันเหยียน ด้วยหยกที่แกะสลักเป็นรูปจิ้งจอก หลันเหยียนงองแงต้องการเป็นเงินมากกว่า ขณะที่กำลังเถียงกันอยู่ ซางเฉินบังเอิญไปเห็นอักษรโบราณที่สลักอยู่บนรถกอง ทั้งสามช่วยกันไขปริศนาจากอักษรโบราณ และสืบพยานเพื่อหาว่าผู้ตายทั้งสี่คนคือใคร จนได้ข้อสรุปว่า สี่ศพที่พบเป็นญาติของวาซื่อหวาน เหวยซื่อเหนียง ปูซื่อเจียวและจวงปี้ฝาน ทั้งสี่ศพตายไปแล้วกว่าครึ่งปี แต่จงใจปิดบังทางการ จึงไม่แจ้งว่ามีการตาย ขณะที่กำลังช่วยกันวิเคราะห์ ซางเฉินกลับบ้านไปก่อน ซึ่งในขณะนั้นเกิดฝนตกหนัก เขาจึงนำร่มของกลางไปใช้ โดยเขียนข้อความแจ้งไว้ในหีบของกลาง ส่วนซูฝูแอบเข้ามาในที่ว่าการเมืองซูโจว ผ่านประตูเข้ามาได้เพราะจูซีจำได้ว่าเขาคือคู่หมั้นของหลันเหยียน เขาแอบเข้าไปในห้องทำงานของเซียวซ่งจนเกือบถูกจับได้ อย่างดีที่เขาไหวตัวทัน จึงแกล้งว่ามารับหลันเหยียน แต่เซียวซ่งกลับรู้สึกคุ้นตาเมื่อเห็นด้านหลังของซูฝู เช่นเดียวกับไปอี้ที่รู้สึกคุ้นตาเช่นกัน และจำได้ว่าเคยเจอที่หอชิงหลี เสี่ยวซ่งสั่งให้ไปอี้สืบประวัติความเป็นมาของซูฝู เพราะมั่นใจว่าซูฝูเข้าไปในห้องทำงานของเขา และมาก็เพราะต้องการรู้ข้อมูลเกี่ยวกับไข่มุกซุยโห ระหว่างทางกลับบ้าน ซูฝูสารภาพกับหลันเหยียน ว่าเขาเองก็คือว่าที่สามีของนาง และตัวเขาเองก็เป็นนักฆ่า เขาแนะนำให้หลันเหยียนควรถอนมั่น แต่หลันเหยียนที่รักซูฝูไปแล้วตั้งแต่แรก ทั้งที่ยังไม่รู้ว่าเขาเป็นใครด้วยซ้ำ ก็ไม่ได้รังเกียจที่จะแต่งงานด้วย ไปอี้สืบประวัติซูฝูมารายงานให้เซียวซ่งรู้ แต่ไม่พบความผิดปกติ ส่วนซางเฉินก็หาข้อมูลจนรู้ว่าอาวุธสังหารนั้นคือจอบด้ามสั้น หลันเหยียนปลอมตัวเป็นชาย เพื่อไปตรวจโรคที่หอชิงหลี เมียเซียวซ่งและซูฝูตามมา ขณะเข้าไป ซูฝูพบกลุ่มคนต้องสงสัยที่จะมากำจัดหลันเหยียน ส่วนเซียวซ่งก็บังเอิญเห็นคนจับตัวซางเฉินขึ้นไปบนหอชิงหลี เพื่อถามหาร่มของกลางที่เขานำไปใช้ สูฝูและเซียวซ่งจึงแยกกันออกไปช่วยคนทั้งสองออกมาได้จนสำเร็จ เซียวซ่งพาซางเฉินกลับไปที่สำนักศึกษา เพื่อหาร่มของกลางแต่ก็ไม่พบแล้ว โชคดีที่ซางเฉินความจำแม่น เขาจำสัญลักษณ์ที่ผิดปกติบนร่มได้ เสี่ยวซ่งนำสัญลักษณ์ทั้งหมดมาต่อกัน ก็ได้ข้อมูลเพิ่ม ด้านหลานเหยียนก็ได้ข้อมูลเพิ่มเช่นกัน ข้อมูลทั้งหมดคือเส้นทางการนำไปสู่สุสานโบราณ เมื่อรู้เช่นนั้น เซียวซ่งและหลานเหยียนจึงเดินทางไปตามเส้นทางที่แกะรอยได้ ซางเฉินตามมาด้วย แต่ไม่ได้เข้าไปในสุสาน จึงถูกคนทำร้ายตกเขา เสี่ยวซ่งและหลานเหยียนถูกขังในสุสาน เมื่อออกมาไม่ได้ ทั้งสองจึงเดินสำรวจภายในสุสาน แล้วก็ได้พบกับศพจริงของวาซื่อหวาน เว่ยซี่เหนียง ปู่ซือเจ้าและจวงปี้ฝาน ทั้งสี่ถูกลงโทษด้วยวิธีเจ๋อสิง เป็นการลงโทษของคนที่ลักลอบขุดสุสาน หลานเหยียนมั่นใจว่าทั้งสี่ศพนั้นคือคนทั้งสี่ที่หายตัวไป พร้อมมีหนึ่งศพที่นิ้วก้อยข้างขวาขาด นั่นก็คงจะเป็นวาซื่อหวาน ทั้งหลานเหยียนและเซียวซ่งช่วยกันวิเคราะห์จนสรุปได้ว่า ทั้งแปดคนลักลอบขุดสุสาน ต่อมาคงเกิดขัดแย้งกันเอง วาซื่อหวาน เว่ยซื่อเหนียง ปู่ซือเจี้ยวและจวงปี้ฝาน ต่างคนก็ต่างฆ่าญาติของตนเอง ส่วนฆาตกรที่ฆ่าทั้งสี่คนอีกครั้ง ก็น่าจะเป็นผู้ซื้อ ในสุสาน หลันเหยียนยังพบหลักฐานเพิ่มอีกหนึ่งชิ้น นั่นก็คือชิ้นส่วนปลายดาบของขุนนาง ที่หักและหล่นอยู่ ที่ด้านนอก สางเฉินเมื่อฟื้นขึ้นมา ก็ไปตามไปอี้และจูชีให้มาช่วยเซียวซ่งกับหลันเหยียน แต่กว่าจะช่วยออกมาได้ อากาศในถ้ำก็น้อยลง จนทำให้หลันเหยียนสลบไป จูชี หาดินปืนมาระเบิดประตูสุสาน ทำให้หินในสุสานถล่มลงมาโดนเซียวซ่งสลบไปอีกคน แต่ทั้งคู่ก็ปลอดภัย หลันเหยียนฟื้นขึ้นมาก็รีบมาหาเซียวซ่งด้วยความเป็นห่วง นางเห็นเซียวซ่งปลอดภัยก็กำลังจะกลับ แต่เซียวซ่งหันมาเห็นพอดี นางจึงถูกบังคับให้ไปหานายอำเภอหลี่ เพื่อช่วยกันค้นหาดาบขุนนางปลายหัก ขณะที่ตรวจสอบดาบขุนนางของทุกคน หลานเหยียนเดินไปชนกับกระถางต้นไม้ นายอำเภอหลี่แสดงความเป็นห่วงอย่างมีพิรุธ จนหลันเหยียนสังเกตได้ แต่นางยังไม่ทันเอะใจ เพียงแต่ผิดสังเกตเท่านั้น เสี่ยวซ่งถามหาจูชี นายอำเภอหลี่แจ้งว่าจูชีลางาน เพื่อดูแลภรรยาที่กำลังป่วย ไปอี้เป็นพยานให้ว่าจริง เพราะเขาเองเห็นจูซีซื้อยาไปให้ภรรยา เสี่ยวซ่งขอตรวจดาบของจูซีที่อยู่ในห้องอาวุธ เมื่อนำชิ้นส่วนปลายดาบที่พบจากสุสานมาต่อ กลับพบว่ามันต่อกันได้อย่างพอดี จูซีต้องสงสัยทันทีว่าเป็นฆาตกร หลังจากที่จูซีถูกต้องสงสัยว่าเป็นฆาตกร นายอำเภอหลี่ก็ได้พาเซียวซ่งไปตรวจค้นที่บ้านของเขา แต่ที่บ้านก็ไม่พบใคร นอกจากจอบด้านสั้น เครื่องมือขุดสุสาน อาวุธที่ใช้ก่อเหตุ หลังจากนั้นจูซีก็ถูกทางการออกหมายจับ คดีรถกองซับซ้อนขนาดนี้ จูซีจะเป็นฆาตกรจริงๆหรือ จะมีอะไรหักมุมอีกหรือไม่ ติดตามกันต่อใน อี พี หน้านะคะ อี พี นี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย